มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปราง กัญญ์ณรัณ เขินหนักมาก คนแห่กดไลค์รูปหน้าสด ลุคหน้าสดสวยละมุนมากค่ะ นางเอกสาวสวยปราง กัญญ์ณรัณ ออกอาการเขินหนักมากๆนะคะ เมื่อถูกแฟนๆแห่ชมลุคหน้าสด บอกว่าสวยมาก ใช้ความสวยเปลืองมากค่ะ ความสวยเป็นเหตุสังเกตได้สำหรับดาราสาวมากเสน่ห์ปราง กัญญ์ณรัณ วงขจรไกล ที่สวยทะลุแสงแดดซ้อมร้องเพลงด้วยใบหน้าที่ไร้เครื่องสำอาง แต่ว่าความสวยทำให้กลายเป็นไวรัลและเป็นที่ชื่นชมว่าหน้าสดยังรอด นอกจากนั้นความเก่งของสาวปรางยังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลนะคะ นอกเหนือจากการเป็นนักแสดง ยังร้องเพลงแล้วก็เล่นเครื่องดนตรีเก่งอีกด้วยค่ะ จนหลายคนยกให้เป็นผู้หญิงที่สวยเก่งครบเครื่องจบในคนเดียว ยิ่งโสดยิ่งสวยแบบตะโกน จนเปลือยหน้าสดก็ละมุนมากๆ ดูคลีนคลีน จะแต่งหน้าก็ดูแซ่บสะกด โดยเฉพาะลุคนี้นะคะ เปลือยหน้าอย่างไรให้รอด น่ารัก น่าหลงไหลไม่ไหวแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเวลาฟิปโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ